เครื่องบินขับไล่ล่องหน F สามสิบห้า A Blade ของกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของศักยภาพทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่ ห้า หลายบทบาทที่ล้ำหน้าที่สุดของประเทศไทย ซึ่งผสมผสานเทคโนโลยีล่องหนล้ำยุค ระบบอวิโอนิกรุ่นใหม่และการรับรู้สถานการณ์แบบเต็มรูปแบบไว้ในเครื่องบินเพียงลำเดียว F สามสิบห้า A Blade ถูกจัดประจำการภายใต้โครงการ Blade สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่การจัดซื้ออาวุธ แต่คือการกำหนดมาตรฐานใหม่สำหรับศักยภาพการรบทางอากาศของไทย และประกาศให้โลกเห็นถึงความมุ่งมั่นของไทยในด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ F สามสิบห้า A Blade เป็นรุ่นขึ้นลงตามปกติของตระกูล Lockheed Martin F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ซึ่งได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับความต้องการของกองทัพอากาศไทยในภารกิจเฉพาะทางของภูมิภาค เครื่องบินลำนี้มีตราสัญลักษณ์ของกองทัพอากาศไทย พร้อมตรา Blade สองพันยี่สิบหก บนลำตัวที่สื่อถึงความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างเทคโนโลยีระดับโลกและอัตลักษณ์ไทย สีเทาล่องหนที่เป็นเอกลักษณ์ถูกตกแต่งด้วยธงชาติไทยบนแผ่นหางแนวตั้ง โครงสร้างซ่อนอาวุธภายในผิวเคลือบพิเศษที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ และรูปร่างทางอากาศพลศาสตร์ที่ลดการสะท้อนของเรดาร์ ช่วยให้เครื่องบินสามารถแทรกซึมเข้าไปในน่านฟ้าของศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับ หัวใจของ F สามสิบห้า A Blade คือเทคโนโลยีล่องหนที่ล้ำสมัยโครงสร้างภายนอกได้รับการออกแบบเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ศัตรูให้เหลือน้อยที่สุด ช่องอาวุธถูกซ่อนอยู่ภายในลำตัวเพื่อไม่ให้รบกวนสัญญาณล่องหน ต่างจากเครื่องบินยุคก่อนที่พึ่งพาความเร็วและความคล่องตัว เครื่องบินลำนี้เน้นการมองไม่เห็น ตรวจจับศัตรูก่อนและจู่โจมอย่างแม่นยำโดยที่ศัตรูไม่รู้ตัว ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในภูมิภาคและการปรากฏตัวของกำลังทหารต่างชาติในทะเลจีนใต้ ความสามารถในการล่องหนของ Blade สองพันยี่สิบหก ถือเป็นความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศไทย เครื่องยนต์ของ F สามสิบห้า A Blade คือ Pratt and Whitney F หนึ่งสามห้า พี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ศูนย์ ซึ่งให้แรงขับมากกว่า สี่หมื่นสามพัน ปอนด์และสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise ซึ่งไม่เพียงทำให้ประหยัดเชื้อเพลิง แต่ยังช่วยให้เครื่องบินรักษาความเร็วสูงได้โดยไม่สูญเสียความล่องหน เครื่องยนต์นี้ยังช่วยให้ F สามสิบห้า A Blade บินระดับและเลี้ยวด้วยอัตราที่สูง เหมาะสำหรับทั้งภารกิจจู่โจมและการรบทางอากาศในระยะประชิด ในภารกิจยืดเวลาหรือการลาดตระเวนระยะไกล เครื่องบินสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อขยายรัศมีปฏิบัติการอย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องนักบินของ F สามสิบห้า A Blade คือสภาพแวดล้อมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ไม่มีมาตรวัดแบบอนาล็อกอีกต่อไป นักบินควบคุมระบบทั้งหมดผ่านหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลบิน การควบคุมอาวุธการนำทางและสถานะเครื่องยนต์ในหน้าจอเดียว นักบินยังสวมหมวกนักบินพิเศษแบบ เอช เอ็ม ดี เอส Helmet Mount Display System ซึ่งแสดงข้อมูลการบินและภาพจากกล้องอินฟราเรดรอบลำตัวโดยตรงบนเลนส์หมวก ช่วยให้นักบินสามารถ มองทะลุเครื่องบิน ได้และรับรู้สถานการณ์รอบด้านแบบเรียลไทม์ ด้วยเทคโนโลยีนี้นักบินของไทยจะสามารถตัดสินใจอย่างแม่นยำในสนามรบที่ซับซ้อน ระบบเรดาร์หลักของเครื่องบินคือ แอน เอ พี จี แปดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายรายการทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินในระยะไกล พร้อมกับระบบ ดัส Distribute Aperture System ซึ่งประกอบด้วยเซ็นเซอร์อินฟราเรด หก ตัวรอบลำตัวที่ให้การตรวจจับรอบทิศทางแบบ สามร้อยหกสิบ องศาระบบ อี โอ ที เอส Electro Optical Targeting System ให้การค้นหาเป้าหมายด้วยภาพความละเอียดสูง การระบุด้วยเลเซอร์และการติดตามในระยะไกลระบบเหล่านี้เชื่อมต่อกับ เอ ไอ ที่ช่วยนักบินในการจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายและแนะนำการปฏิบัติในสนามรบ อาวุธของ F สามสิบห้า A Blade ถูกจัดเก็บภายในเพื่อคงความล่องหน โดยสามารถบรรทุกอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder และระเบิดนำวิถี จี บี ยู สามสิบเอ็ด เจ ดี เอ เอ็ม หรือ จี บี ยู สิบสอง นอกจากนี้ยังสามารถติดอาวุธภายนอกเพิ่มได้ในโหมด Beast Mode เมื่อไม่ต้องการความล่องหนสูงสุด พร้อมติดตั้งปืนกล จี เอ ยู สองสิบสอง เอ ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร สำหรับการรบในระยะใกล้หรือภารกิจลาดตระเวนทางอากาศในภาคใต้และชายแดน อาวุธรุ่นใหม่ที่ใช้ระบบเชื่อมโยงข้อมูลจะช่วยให้การโจมตีแม่นยำแม้ในสภาวะที่ จี พี เอส ถูกรบกวน F สามสิบห้า A Blade ไม่ได้ถูกใช้เฉพาะในภารกิจรบเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ในภารกิจแบบหลายมิติ สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับอากาศยานไร้คนขับ กองกำลังภาคพื้นดิน และเรือรบของกองทัพเรือ ผ่านระบบ Data Link ขั้นสูงทำให้เครื่องบินลำนี้เป็นจุดรวมข้อมูลทางยุทธศาสตร์ของทั้งกองทัพ ระบบนี้เปิดทางให้ F สามสิบห้า A Blade ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางขององค์การรบในยุคดิจิทัลอย่างสมบูรณ์แบบ ในการบำรุงรักษา F สามสิบห้า A Blade ใช้ระบบ โอ ดิน Operational Data Integrated Network ซึ่งเป็นระบบที่อัปเกรดจาก เอ แอล ไอ เอส โดยใช้คลาวด์ในการติดตามสถานะของทุกชิ้นส่วนเครื่องบินล่วงหน้า เพื่อแจ้งเตือนก่อนเกิดปัญหาและลดเวลาในการซ่อมบำรุง เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินของไทยสามารถเข้าถึงข้อมูลซ่อมบำรุงผ่านแท็บเล็ต เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลอะไหล่และวิเคราะห์ปัญหาแบบเรียลไทม์ ลดเวลาไม่ประจำการเพิ่มอัตราความพร้อมในการรบและลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาระยะยาว ยุทธศาสตร์ของไทยในการจัดหา F สามสิบห้า A Blade ภายใต้โครงการ Blade สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มุ่งแค่การป้องกันประเทศเท่านั้น แต่เป็นการวางรากฐานสำหรับบทบาทเชิงรุกในภูมิภาค ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงในทะเลจีนใต้และการเคลื่อนไหวของกองกำลังต่างชาติในภูมิภาค เครื่องบินลำนี้สามารถทำหน้าที่เป็นทั้งเครื่องบินขับไล่ เครื่องบินสอดแนม และหน่วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ในเครื่องเดียว เสริมความสามารถในการปกป้องผลประโยชน์ของชาติ และรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค การจัดหา F สามสิบห้า A Blade ยังสอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัฐบาลไทย โดยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่วิศวกรรม และการวางรากฐานเพื่อรองรับการอัปเกรดในอนาคต แม้ตัวเครื่องบินจะผลิตจากต่างประเทศ แต่การสร้างความสามารถในการดูแลรักษาและพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศจะส่งเสริมการพึ่งพาตนเองในระยะยาว ฝูงบิน Blade สองพันยี่สิบหก กำลังกลายเป็นศูนย์กลางทางเทคโนโลยีของกองทัพอากาศไทยในยุคใหม่ ประชาชนไทยให้การตอบรับต่อ F สามสิบห้า A Blade อย่างล้นหลามเครื่องบินลำนี้ถูกนำออกแสดงในงานแสดงอากาศยาน การบินสวนสนามและการฝึกซ้อมรบระดับชาติสื่อถึงความก้าวหน้าในเทคโนโลยีป้องกันประเทศและความภาคภูมิใจของคนไทย F สามสิบห้า A Blade ไม่